เผิงเพิงเอ้ยอย่าไกลเพิงก็มีพี่น้อง ป่าหนึ่งใหญ่ๆแต่ <laughs> ปลาเขะปลาพี่น้อง
ตัวไร
ปลาซาพันที่หน้าพี่น้อง
บ่ตาย
หกสี่ เฮ็ดเฮ็ดแดงเผิงพี่น้องปิ้งไก่ไปแหละปิ้งไก่เส้นโหนมอ่ะพี่ปิ้งไก่เออปิ้งไก่หน้าเตย นี่เนาะสองแม่ลูกเพิ่นกำลังเอาสินออกมาจากอันนั้นกำลังมาหอดเฮือนเนาะพี่น้องสินประมาณร้อยร้อยพื้นบ่เที่ยว
สบายดี
สบายดี สบายดีพี่น้องมื้อนี้อันใกล้สิเปิดโรงเรียนเนาะอยู่พี่ฟังลาวใกล้สิเปิดอันเขาโรงเรียนเนาะพี่น้องปีเทอมใหม่พี่น้อง
วันนี้พาไปเลาะตลาดสองพันสองพันสามเนาะ
สองพันสามโซเคียนสองพันสามเนาะมื้อนี้สิพาสิเพิ่น
สองพันสิบเก้า
สองพันสามมื้อนี้สิพาสิเพิ่นไปเลาะตลาดพี่น้องไปซื้อเครื่องเขาโรงเรียนเนาะเสื้อเป็นพวกเสื้อขาวสินส่งเนาะเกิบเนาะพี่น้องไปกับเซาครีมกับถปันทองเนาะไปพี่น้อง
ไปเขียนว่าว
ไปเฮียนว่าปลาได้สิพาไปตลาดตลาดสวรรค์หมดแล้วเนาะตอนนี้ก็ <laughs> มาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มาฮอดร้านที่เคยซื้อประจำเลยเนาะแต่ละปี
เอาเบอร์เพียงวะเบอร์เพียงข่อยวะ
ครีมอาจจะเอาเอาสองโตเหรอแขนยาวแขนสั้น
ของ
เห็นเนาะ
สามหกบ่ลูก
ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะ
เอาตังค์มาเอื้อย
ต้องใส่แบบ
คือเห็นเอามาขาย
ให้มันพอดี
ฮะคือเห็นเอามาขาย มันเอาเครื่องมายากเลยมันจะไทยยาก
โควิดมันมายาก
ใส่ได้อยู่
ปันทองเอาตามมาทองว่าอันแบบยังหัก
ซบเลยลูก
ใส่ได้อยู่
ได้เขามาหนุ่งอยู่ในก็ได้ค่ะเจ้านะยังแหวนอยู่ในพี่ลูกแหวนอยู่ในพี่ได้ลูก
ที่มาใช้อยู่ในหลีกทางเพิ่นละ โอ้ยปันทอง
ทองเอาซบเบิ่งลูก
น้ำซับมาละ
พี่พี่แขนอยู่พี่ลูกพี่แขนเออ เออ
กระดุมนั่นเราเอาออก
ออกแล้ว
ออก <laughs> กระดุมกระดุมนั่นเราออก
อ้าวยังเหรอ โอ้ ตาเออมันซบเรื่องอะไร
ลำโพงก่อน
สามหกแล้วเอาเผื่อเมียนแน่ใหญ่ไว้
ลองติดพอดีอยู่บ่คันมันมันน้อยหรือมันใหญ่ฮะฮะพอดีก็เอาตัวนี้เบอร์ใช่ก็
สามหก
สามหกอ่ะสามเดียวต้องขีมอ่ะ
ทำกันแล้ว
ดูสักคิวกัน
เรียกว่าสามแปดเท่านั้นนะโมยังผู้ดี
มามาหา
เออ
อันนี้มาสอง
เอาจักจ้อลูกแขนยาว
เอาแขนยาวตัวหนึ่งแขนสั้นตัวหนึ่งเหรอ
เออ
เอาอย่างละตัว
มาปะปาสิขับไปส่งให้มันลูกนะ
ได้เลยเนาะพี่น้อง <laughs> เบอร์สามสิบหกมาสองคนเอาเอาคนละตัวเออคนละตัวละเอาคนละสองตัวแขนสั้นกับแขนยาวอย่างละตัวส่งได้สะหาม
จะใส่เบอร์เพียงลูก
จักจือเบอร์เจ้าของได้หรือบ่
เจอเอาแพ้ตัวนี้หรือแพ้ตัวนี้ลูกบายเบิ่งดูแพ้ตัวนี้หรือแพ้ตัวนี้ ถ้าเจ็ดนุ่งเข้าไป รูปเอาลูก
ฮะ
พอดีงามค่ะ
เออพอดี พอดีเขียนเป็นลังเออเป็นหนามาดู
เบอร์สามหก
พอดีนะพี่น้องสามหก
เออแหวนก็มีอยู่ในค่ะลูกไปไปนุ่งอยู่ใน
ใช่แล้วฮะ
มากระเทินมาเลยนุ่งเอาโลดมันจังสบายสหกข้างนอก
อืม จะหน่อยผัดว่าบ่พอดีนั่งลงผัดแตกดูก็
เออนะเอาสีเหลืองๆหน่อยๆหนึ่งรถตัวใหญ่ไว้ได้หัน
คือสิขายดีเนาะ
ก็พอได้ขายอยู่ละ
ก็จะเปิดโรงเรียน พื้นเท่าไหร่สิน
สี่สิบปลายลูก
ทั้งตีนนะ
ทั้งตีนบ่
อืม ทั้งตีนทั้งพื้นน่ะ
ช่องตีน อืม
เอาสองพื้นบ่
เบิร์ด
เอาสีดำกับสีฟ้าซั่น
สีแบบนี้เอา สี
เด้สีกลมมันแม่นบ่
สีอย่างงามนะ
กลม
เด้สีกลมกับสีดำแม่นบ่นะก็คนละสีเนาะ
อ๋อสีเดียวได้ค่ะนะ
ฮะสีเดียวบ่ตาเฮาหลายบ่
ดำอยู่พี่ลูกสีสีดำ
นี่ดำตัวนี้
เออ
นี่ดำ
กลมคือกันนี่ดำ
อะไร
กลมนะ
แม่นบ่ เออเอาเอาดำกับฟ้าให้เชื่อ
เกิบได้ลูกเอาไปไหน
ตีนได้เลือกเอาตีนตีนตีนขาว
เลือกเลือกเกิบนะเอื้อยนะ ว่าไปใส่ถุงนุ่งมือไปโรงเรียนผม
ตีนใหญ่กว่าไหนมึง ฮะใหญ่กว่านี้ ตีนใหญ่
ตีนไว้ซั่นน่ะ
ใหญ่เลยได้ค่ะตีนค่ะลูก
ก็ใหญ่แหล้วบ่แม่นมัน
แม่น เขา
เด้
ตัวนี้แหละเนาะ
จะใส่ซับนี่แหละตีนใหญ่สุดเลย
เด้เอาแบบนี้ก็แบบนี้ ตีนสินทั้งตีนพื้นละสี่สิบบาท กำลังเหลือห้ามเป็นได้ล่ะเอาเบอร์ได้ เอาเบอร์สักแปด
ถ้าว่าเจ็ดใหญ่นั่นไปนุ่งเบิ่งเขาก็เลยมาเปลี่ยนแล้วขนาดนั้น
เออ เบอร์สักแปด อืม
เออเกิบนี่ลูกเลือกเลือก
เอาสามตีน สอง
รูดหายในเด้อซื้อมาซื้อนำคุปี
รูดอีลารูดให้อยู่ รูดให้
ครบแล้วเขียวครบแล้วเนาะสินซอง เสือซองปันทองกับเสือซอง ฮะ
เสือชานม
เสือสนุมบ่ได้จังซื้อก็ได้
ต้องถกรองเท้าลูกแถวดิ
ได้เลยเนาะ
ใช่แอล
เอาอยู่บ่ใส่แอลน่ะ
เออไม่เอวแล้วเอาไปลูกค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปเลือกเอาไปละ
เอาหัวหลอกมาให้น้องนะ
เอาสีนี้บ่ ใส่แอล
กระเป๋าอ้ายได้แล้วมาลูกนะ เด็กเทิงนะ เอปเปิ้ลนะ
กระเป๋ายังมีอยู่
บ่ใส่เป้า
ก็ได้รวมไว้ห้องน้ำ
เรื่องของน้องนี่ ของน้องส่งนะคะ ส่งนะคะสิบห้าเอาน้ำไปหาทิพ บวกให้เสือขาวแขนยาวนะคะสิบห้าเอาน้ำไปหาทิพ
ก็สำคัญ ก็สำคัญหั้นแหล้วอันเดียวนะลูก
โอ้ย
มันไม่มีชื่อหน้าคุณได้บ่
เรา
ไปลูกไปไป
เอาจากแปดทิพก็ได้ไปแขนยาวเสือกระโปรง สี่สี่
สี่แสน
สี่ขวด
สี่แสนเท่าไหร่พี่น้องสองคน
ตายแล้ว
กระต่ายว่าว่าลูกเจ้านะ
สี่แสนแล้ว
เอวกระต่าย
ไป
ขอบใจขอบใจ
ได้เลยเนาะพี่น้อง
มื้อหน้าสิมาซื้อ
ขอบใจหลาย
สี่แสน พันพันปลายเนาะ
ๆนิดจบ พันปลายหน่อยหนึง
พันพันสอง
พันสองปลายล่ะ
พันสองพันสาม
เออ
ได้แล้วอะซื้อคนละทง
ใจขอบใจ
นี่นะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นโซนขายเสื้อผ้า
ไอ้ขีมสิพาเลาะ ไอ้ขีมสิพาเลาะ บ่
ไปซื้อให้เดี๋ยวจะไปซื้อ
อ้าพี่น้อง ซื้อเพิ่งได้มากิน เทียมซ้ำตรงสิบอ่ะ ซ้ำตรงสิบเอ็ดเลย
บอนขายของกิน
อันนี้ก็สิเป็นบอนส่วนขายของกินพี่น้องของอยู่ของกินหลายๆ
เราไปซื้อบ่อยาก ค่ะ
ปลา
ใหญ่
ปลาอันนี้ใหญ่ๆแต่ ปลาเข ปลาพี่น้อง ฮะโอ้ไม่ ไม่ว่าเห็นอยู่พี่ได้เลย
มันใกล้หลาย จะตัวซื้อหยัง
ฮะพาเขามาซื้อเครื่องของเฮียน
เขาบ่ได้ซื้อขาว
ฮะ
เขาบ่ได้ซื้อขาว อีคิมบ่
เคียงกับฟันแหล้ว
อีคิมขี้ไล่
ผมมาค่ายก้อยค่ายดีบ่
ขายก่อยเลยค่ะ
เบิ่งค่ายก้อย
นี่
ก้อยพี่น้องก้อย
ก่อย
เออป้าพี่น้องป้า
เอาไปหนึ่ง นี่กับป้า
หกสี่ แจ็คโล อ่า
ก้อยแต่บ้านเฮาเอง
เพ่งว่าสีหน้า
แล้วก็มาเข่ง
เออ
เจ้าเคยกินบ่
กินไม่กี่มาเข่งมาจะได้ปะมา
มัดเหล่าพัน
อ่ะไม่ล่ะซื้อซอยปะมา
ซอยกันเลยนะเออ
กูจะว่าได้เห็นเรา
เอาใส่ถุง
เราคลิปเราบ่มีเงินเราไม่ได้ชีตก
เรื่อง
อ่ะสอง
เอาสองมัด ซื้อมาเข่งคนบ้านเดียวกัน
กินบ่เป็น
ล่ะบอลหา
มาเข่งมัดละพัน เขาจะต้มต้มเลยนั่นน่ะ
ต้มแหละต้ม
เอาครีมกินด้วยครีมซีมด้วย มันเป็นรสชาติอันแบบ ที่ผัดผาในเล็กน้อยในเวลาต้มอ้าว
เดี๋ยว
ใส่ซิมฮะ
กินหมามันบอก
กินทั้งในมันแหละ
มัน
เป็นด่ะ
มันออกมาเห็นดอกใน ลายในมันออกมา
อืมในมันชี้ป่ะ เสียอยู่บ่ คนร้ายเนาะ พาที่มันไม่ซื้อเครื่องของเฮียน
เออขอบใจขอบใจ
ตลาดมีแต่ของอันขายหลายๆเนาะของพวกปลาเนาะปลาปลาน้ำคอง <laughs> เนี่ยอันนี้หมาคือว่าอันนี้พวกกล้วยเขาจะเอามาเป็นรถคันใหญ่ๆเลยนะมันใส่มาแต่ปากเซมันปลาหรอถือไอ้ถือ
นี่เครื่องหรอ
นี่ได้สิซื้อเพียงใหม่ไม่ใช่เรื่องกินฮะ
ตำตำกุ้งลวกบัดปะ
ฮะ
ตำกุ้ง
นี่มันแก้วพี่น้องละหกพัน
ตำตำกุ้งลวกบัดเด้อแซ่บ
ซื้อเอาแล้วแหละหน่อไม้ก็มีหน่อไม้สังไพ่หน่อไม้ไล่มะขามปาดเครื่องหลายอีหลีมื้อนี้
โก้ไก่
ไก่หัวสิไข่เกิบกินหน่อยเอามาอีเมลขายขายได้นะสามสิบตัวสิบพันเขี้ยมเอาพี่สิกินหน่อยมั้ย
โลโลเท่าไหร่เนี่ย
เอาแล้วตัวนี้นะ
แล้วตัวมันเป็นบอสตัวตาย
เออโลแปดสิบ
ฮะ
กินหน่อยเหลือห้านึกว่าตัวมันเป็นนะเอาเศร้าพันเด้อ
ฮะ
จักตัวสามสิบตัวสิบพัน
ตัวไร
เอาเศร้าพันกินหน่อยพี่น้อง
บ่ตาย
ตายมันเมามา
เออ มันเมา
บ่ตัวตายหายแล้วได้ค่ะ
เออตัวตายบ่สาวพันหัวสาวนะ
เอาเอาเศร้าพันเดียวค่ะนะ
หกสิบโตได้เท่าตืมแล้วแน่
กินหน่อยพี่น้องสามสิบตัวสิบพันตัวละสามสิบตัวกับสามสิบอันสามสิบบาทตัวละบาทเนาะอันนี้พริกหน่อไม้ไล่ฟ้า
ไม่ได้ละสองอันหาพัน
อืม
สองขูดหาพัน
ต้องคูณหาพันพี่น้อง
ซื้อซอยนี่ฮักเอามาใหม่ๆนี่
เขากินได้เลยเพราะว่าอยู่บ้านเขาจากกระต้มขายหน่อไม้ไล่หึ
อันนี้ก็หาพันกีบ
ยายได้แล้วพี่น้องเศร้าพันเลยสาม สาวพัน
จีนายจิรอ
แน่ที่น่าจะออก มันหมุนกระตายลุม <laughs> ที่นายที่นายรักอ๋อ <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้ก็ต้นนะ
สาวพัน
ไป
มันใหญ่มันงาม
นี่ สองมาหาพัน
นี่ค่ะป้า
ห้างพี่วะห้างเพิง เพิงเอ้ยอย่าไกล เพิงก็มีพี่น้อง เฮ็ดก็มีปลาก็มีหน่อไม้มี ปลา ปลาดุกปลานิ่นเจ้าขิวมันซื้อซอยหมูเพิ่น ผักบัวมัดพันหนึ่ง ปิ้งไก่ก็มีสุกแล้ว <laughs> มาไทยได้ไหม <laughs> ปิ้งก็ได้กันเนี่ย เออปิ้งเสาหาพี่น้อง ปิ้งไก่ไปแหละปิ้งไก่เส้นโหนมอ่ะนี่ปิ้งไก่ เออปิ้งไก่หน้าเตย
คนเห็นเฮาเลยบาดนี้
<laughs> ปิ้งไก่หน้าเตยได้อพี่น้องปิ้งเสาหาประมาณเท่าไหร่วะ จะเท่าไหร่ <laughs> เสาหาพันประมาณเจ็ดแปดสิบบาท
เห็นเบิดแล้วเนาะหน่อย
<laughs> มาซื้อซอยได้อยู่ตลาดสวรรค์ไส้ยัง <laughs> มาขายถุงมือบ่แม่ เออมาขายถุงมือเนาะ
ชื่อหยังผู้สาว
<laughs>
เห็นบ่แม่ดีม
ชื่อไหมเฮ้ย ตาแพงแท้
เห็นบ่แม่ดีม
ปาดยิ้มยิ้มยิ้ม
ฮะ ยิ้มงามๆเด้อ
หมูสมัยเขาเรียน
ยิ้มงามๆเด้อ
จักปีเลยเฮ้ย
สิบเอ็ดเดือน
เออสิบเอ็ดเดือน
ฮะ
ให้เบิ่ง
สิบเอ็ดเดือนบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่
ไปสั่งเนี่ยเออ
อยากได้โทรศัพท์พี่แหละ
เออ
แม่นหยังแม่นหยังจ้ะให้แม่ซื้อแนวกิน
มาซื้อไปเฮ้ย อืม <laughs> ยิ้มได้
มาเฮ็ดของเพิ่น
ยิ้มได้ยิ้มได้
สิบเอ็ดเดือนนึงว่าฮู้
เออ
หัวเบิดแขน
อู้มีแต่ของขายหลายเลยมื้อนี้น้องเกียว ไปชิดนายก็มีหลาย
ดีนะคะคือ
หน่อไม้ไล่
ตัวมันไตก็มีเตยสึกไตและ
<laughs> ผู้เห็ด เห็ดขาว
เก่งแท้
ฮะ <laughs> มาซื้อไปไหนล่ะ
กินได้
ที่ไหน มีแม่ได้กินที่ไหนได้ซื้อผักมาลวกให้เรา กบก็มีเนาะ
ถามอืด
หนึ่งผักอื้อบ่ะ กบก็มีที่ไหน เห็ดเห็ดแดง เผิ่ง ของมีแต่ของป่าไล่ลายพี่น้อง ของป่าของนาสดเลย เทียมสิกินผักอื้อบ่ ยานางหาร้อยกีบเนาะ ยานางมันหาลอยพี่น้อง กบกบ
กบบ่ล่ะกบบ่
จะขายโลเท่าไหร่เนี่ย
แม่ผู้ขายกบ
อันนี้จะของขายกบนะพี่น้อง
เอาแต่กบ
จะขายโลเท่าไหร่ก็
โลห้าสิบก็ได้เจ้า
เบิ่งในเด้อเขาเบิ่งในเบิ่งในซื้อได้บ่
ได้ได้ครับผม
เบิ่งในซื้อเบิ่งในซื้อก็ได้นะ
ซื้อเอาแล้วนะโอ้ยรถไหนน่ะนี่ห้าสิบนี่เอา
กบกบหน้าหรือกบเนี่ย
กบหน้า กบหน้าบ้านเฮาแหละเนี่ยที่ตัวเจ้านะ
จะอยู่บ้านได้
ไว้อยู่แถวแก่งกอกนี่นะ
ข่อยซื้อเมื่อยามใดแม่มีแต่ว่าบ่แม่น
แมนตัวนี้แมนร้อยเลย
ซื้อเมื่อใดแม่บ่แม่นเลยล่ะ
แมนแมนตัวนี้นั่นเอาเอาสวย
เอาจักสามพันเด้อได้บ่
มาได้
เอาตู้กบพี่น้องโลห้าสิบโลร้อยกว่าบาท ข่อยซื้อเมื่อยามใดแม่ข่อยว่าบ่แม่นได้เลย
แมนแมนแมนตัวนี้แมนรับประกัน
เอาสามพันเด้อ
รับประกันตัวนี้นั่น
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าคนขายแล้วหาประกัน
เอ้ยถ่ายรูปเอาไปแห้ง
แล้วว่าคันละตัวบ่แม่นกบอันบ่แม่นกบหน้า
แมนแมน รับประกันตัวนี้นะ
หาประกันแล้วว่ะ
อืม
สามพัน
เก้าแปดพันล่ะ
ฮะเอาสามพันแล้วออกก็ได้
ว่าจะเติมใส่เลยนี่
หืม เอาสามพันก็พอแล้ว
ยอดเครื่องโลเลย
อ้าวมาเกี่ยว
แต่ บอกว่าสามพันจะไปขายสักแปด
เติมใส่เลยดิ
ข่อยอยากได้สามพัน
โอ้ เป็นยอดเครื่องโล
ฮะ เครื่องเครื่องโลกับเศร้าหาแล้ววะโอแมนบอกจะว่าโลหนึ่งหาสิบ
เอ อเครื่องโล
เครื่องโลไม่สิเศร้าแปด
เจ้าหา
แม่นแล้ววะ ข่อยก็งงเลยข่อยงงเลย
บ่ถ่ายรูปเอาก็บ่ซื้อเนาะ
บ่ถ้าพี่กะว่าสิซื้ออยู่ บ่อยากอันบ่ก็บ่กบหน้า
กบพันก็ไปซื้อได้กบพัน มาส่งคืนนะ
กบหน้าอีหลีล่ะ
ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุก
ได้ที่ทาง
กบ ปลาเป้า ลองรอนะพี่น้องรอซื้อของกินมาให้แม่เรืองได้แล้ว กบกับ ที่นาย ตั้งรอต่อ
เอากินกับเปียกพี่น้อง
กินกับเปียกด้วยพี่น้อง กินสิเมิดแล้วฮะกันลืมว่าเดียมคือว่าทาย <laughs> อยากอยากกินข้าวแห้งอ่ะเด้ กินข้าวเปียกน่ะ
เจ้าหน่อยก็เมื่อยเนาะ
แซ่บบ่เคียม แซ่บเยอะ
เมื่อก็ไปแวะเอาเครื่อง
แซ่บอยู่เพิ่นน่ะข้าวเปียกหมูกรอบพี่น้อง
มาเร็ว
นี่คือข้าวดีมกินนะใส่น้ำซุป กินเรื่องเวลากินแต่ไหนแต่ข้าวกับน้ำ เอาสองร้อยบ่
โลสี่สิบปุ่นมัน
มีสองร้อยมีโลสามสิบห้ากับโลสี่สิบ
สองร้อยนะ
สองร้อยเต็มตัวนี้สองร้อยบ่เต็ม
ฮะ
คือแบบตัวนี้ร้อยกว่าหนาตัวนี้สองร้อยแท้
เออมีสองร้อยเต็มก็ <laughs> มีสองร้อยเต็มก็สองร้อยบ่เต็มอ่ะโอเคเอาสองร้อยเพียง
อือ
เอาสองร้อยบ่เต็มอร่อยกว่าหนาวะ
อือร้อยปลายตัวนี้เขาละเฮ็ดตัวนั้น
ตัวนี้ร้อยปลายเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าสองร้อยบ่เต็มข่อยละงง เอาแบบนั้นล่ะ เอาไปตัวหน้าซะมันจังอันนี้เนาะผู้จังกลุ่ม สี่สิบมั้ง
แม่น
เอาโอเค
ว่าอะไร ถือว่า
ก็ถือว่าละสี่พัน เขาขายย่อยกับหัวหาพันตัวนี้ฮะตัวนี้เขาขายสี่พัน
เอาตัวนี้
เอาตับหนึ่งบ่
ตัวนี้ ตับหนึ่งแล้วก็เอาหนึ่ง
อันนี้ห่อเลยค่ะ
เนี่ยห่อทุกอย่างอันนี้
ในห่อถุงยาง
ขายได้สัน
ตัวยาว
ตัวนี้ตัวยาว
เอาตัวสารกระถาเลย
กระถาดกับไอ้ห่อให้ห้ำน้ำพี่
เด้นี่
เอาอย่างละอัน
ยังกะไรไม่ทราบว่าจะเป็นเจ็ดสิบเก้าพัน
เจ็ดสิบเก้า เอาถือเอาเงินให้เพิ่น เจ็ดสิบเก้า ค่ะปึ๊บ ตอนนี้มาวัดกันวิธีกับหอยนะพี่น้องได้กบให้แม่เรือง กบหนาอันนั้นหกสิบบาทโอ้เออเท่าไหร่วะร้อยบาท โมเมนโมเมนประมาณแปดสิบบาทเนี่ย จือไปได้เศร้าหาพัน จีน่าย
แม่นอยู่กบเลี้ยง
จีน่ายหก
เออแม่นอยู่กบมันนั่น
หกสิบบาทตัวละบาทได้เนี่ยโยจะว่ากบหน้ามาเข่งซื้อซอยเป็นปลานวลมาก สองพันมีครีมซื้อซอยหมูเพิ่นซื้อปื้มให้ชุ่มถักปลาเนาะคนละโล อันทุ่งยางทั้งครีม กับอันนี้ เสือของขออัน ของขับป้าเนี่ยพี่น้องเสือขาวอะไรกันของเสาคีบหน่อย คนละทงใดเนี่ยยังกวกเกือเท่าใดเนาะเนี่ยยังซื้อไปหาซื้อมันบ่เห็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ดีกับฝากไว้สำหรับนี้ทุกคนถ้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจดีเด้อไปปอนไม่กินหนาเนาะไว้ดี ตอนนี้เสาคิวกำลังแก้เครื่องเนาะพี่น้องไปเอาเครื่องมาของเสา
สิน
สินได้ผ้าทุงอันเด้ผ้าสินอันนี้ผ้าผายเนาะเป็นสุดมีแพรตัดเสือมีแพรเบียงอะไรก็มีอันนี้ แล้วก็มีสินค้า
ประมาณร้อย
จะพื้นเทียม
ประมาณร้อย
ใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนได้นะพี่น้องเนาะ
สร้างมามันบ่ได้
แต่ว่าอันเอาไปไทยนะมันแพงโพดค่าผาเริ่มต้นสองร้อยบาทดีไปถามมาแล้วเนาะพี่น้องมีแต่มีแต่อันไทยมาลาวถือเด้
สินค้า สวย
งามอยู่พี่น้องมีแต่พื้นสวยๆได้ เนาะมีสินไหมนำสมัยออกมาเบิ่งเรื่อง นี่เนาะสองแม่ลูกเพิ่นกำลังเอาสินออกมาจากอันนั้นกำลังมาหอดเฮือนนะพี่น้องสินประมาณร้อยร้อยพื้นบ่เทียมสินประมาณร้อยพื้นพี่น้องพื้นสามสี่ร้อยบาทโซ่ดูหล่ะตัวใดงามเทียบแม่ครูก็ตัวใดพี่ๆตัวนี้มีแต่พื้นงามๆเด้พี่น้องอันนี้สวยๆเนาะสีนี้ก็สวยสีนี้เดี๋ยวสีนี้มีหลายพื้นเนาะประมาณร้อยเพิ่นเอามามีสินผายสินไม้สินนี่อันนี้คูดกาแฟเบียงประมาณสี่ร้อยพี่น้องตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวสามารถสั่งได้เนาะติดต่อได้ที่เฟซ
โอนติน
ครีมมาซ้อนคำวงศาหรือว่าดีมก็ได้เนาะเป็นภาษาอังกฤษ DREAM เค เค เอส วี เค ครีมมาซ้อนแล้วก็ดีมอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อแม่ค้าตาขาวๆ <laughs> ไม่เลือ <laughs> พี่น้องไม่ใช่เรื่องว่างานอยู่ว่าสินเพิ่นนะพื้นจะพันเทียมนะสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ
เพราะมีเรื่องแพงกว่าหมู่บ่มีแท้
แสนปลาย บ่มีอ้าวมันเป็นสินนี้บ่มีแพเบียงงานอยู่แม่เออแบบแบบตีนใหญ่เด้อพี่น้อง